สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางตำลาวมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนว ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะ คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะกะบ่เว้าหลายยายห่างเนาะค่ะ ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางตำลาวอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยนะคะ พี่น้องคะ ยายไพพยายามเนาะพี่น้องเนาะฮู้ว่าพี่น้องมักแนวทางอาจารย์ท่านใดก็พยายามเนาะค่ะพยายามหามาให้เนาะพี่น้องเนาะเอามาเบิ่งแนวทางนี้เป็นแนวทางของโอ้เสียงรถมอไซค์ค่ะพี่น้องค่ะ เป็นแนวทางของอาจารย์เสน่ห์นะคะ พี่น้องค่ะอาจารย์เสน่ห์บอกว่าตำลาวมื้อนี้เด่นหกนะคะเพิ่นบอกว่า ศูนย์ สาม หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ห้าเนาะค่ะสำหรับตำลาวอาจารย์เสน่ห์วันนี้นะคะ พี่น้องขอให้เฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อนะคะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์เอกสิทธิ์วสันพี่น้องค่ะอาจารย์เอกสิทธิ์บอกว่าตำลาวมื้อนี้เนาะค่ะ เอ่อเพิ่นมีหลักร้อยนะคะ หลักร้อยหกเก้าหนึ่ง หลักสิบเจ็ดศูนย์หลักหน่วยเก้าศูนย์พี่น้องคะเอาไผมักแนวทางของอาจารย์เอกสิทธิ์เนาะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอเป็นแนวทางตามเพิ่นได้เลยนะคะ พี่น้องคะเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางบ่าวไทยย่อเนาะ บ่าวไทยย่อเนาะ บ่าวไทยย่อบอกว่าตำลาวมื้อนี้เนาะค่ะเมืองเนาะจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นบอกว่าข้างเทิงเด่นแปดหกแขนแขนเนาะข้างล่างเก้าเอ้ยข้างข้างล่างเด่นแปดหกข้างบนหกเก้าสี่สี่เก้าเจ็ดนะคะสองตัวคือเก้าสี่กับเก้าเจ็ดอันนี้เป็นแนวทางบนของบ่าวไทยย่อนะคะเพิ่นมีอยู่สองสูตรแคปหน้าจอได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของหนุ่มสุพรรณชุดงบหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นบอกว่าสามตัวอยู่ที่แปดสองเจ็ดนะคะสองตัวแปดสอง สองเจ็ดและเจ็ดแปดน่าจะเป็นเลขมากเพิ่นล่ะค่ะพี่น้อง อันนี้รวยล้นฟ้านะคะพี่น้องคะ รวยล้นฟ้าพี่น้องค่ะยายไพ่บอกว่าอ่านแต่สามตัวเด้อสองตัวพี่น้องอ่านแคปเอาเนาะค่ะเนาะอ่าเพิ่นบอกว่ารวยล้นฟ้าสามสองห้า สี่สามสอง ห้าสี่สามแล้วก็อ่าสองห้าสี่นะคะสำหรับแนวทางของรวยล้นฟ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางโอ้อันนี้ขนมไทยเนาะนี่เป็นแนวทางของแอดอัน แอดนายหนุ่มว่าซั่นพี่น้องค่ะแอดนายหนุ่มเราบอกว่าตำลาวงวดนี้ว่าซั่นเด่นอยู่ที่สองเนาะค่ะพี่น้องเนาะสองอย่างดีเนาะสันนกก็ฮ้องดีดีเนาะพี่น้องสิอาชีพแล้วจักเที่ยบ่เนาะ อ่าสองอะไรดีว่าซั่นเพิ่นว่าสองห้าสองหนึ่งแปดหนึ่งสองห้าว่าซั่นไผมักแนวทางของเพิ่นก็แคปหน้าจอตามเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเนาะทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดเอ่อ อาจารย์ธวัชชัยนะคะตามล่ามื้อนี้เด่นแปดเก้าเจ็ดว่าซั่นเด่นเจ็ดกับแปดเนาะแล้วก็แปดเก้าแปด สองโตแปดเก้าเจ็ดเก้าและแปดเจ็ดเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เขาดีเด้อว่าซั่นงวดที่แล้วเข้าสี่สามบ่พี่น้องเนาะอ่าสองตัวท้ายเพิ่นน่ะน่าจะเข้าเนาะค่ะตัวเน้นเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องงวดที่แล้วเพิ่นเข้าเนาะจะเอามาตามต่อค่ะพี่น้องค่ะงวดนี้ว่าซั่นพี่น้องเนาะ เออ เพิ่นให้มานะคะงวดนี้เด่นอยู่ที่สองตัวแปดสองแปดสามแปดสี่เน้นแปดสามเนาะค่ะสามตัวเด่นเจ็ดหกสาม เจ็ดเจ็ดสามและเจ็ดแปดสามประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้องคะเอามักแนวทางอาจารย์ท่านใดก็จวดจ้าตามเพิ่นได้เลยนกยายไพก็ฮ้องดีดีเนาะพี่น้องเนาะ จักเพิ่นเป็นจั่งใดของเพิ่นบุคันยายไพบ่อัดคลิปเพิ่นก็บ่ฮ้องดอกพี่น้อง พอยายไพอัดคลิปปึ๊บเพิ่นก็สิฮ้องโลดเพิ่นอยากมีหมู่เฮาใดบุญเนาะ เทิงฮ้องเทิงหัวเราะพี่น้องเอ้ย ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางน่าจะเป็นแนวทางสองตัวล่างเพิ่นนะคะ มาเบิ่งแนวทางสองตัวล่างเพิ่นบอกว่าห้าเจ็ด หกเจ็ด ห้าแปดและหกแปดเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเก่าเงินเก่าทองเด้อพี่น้องนี่เนาะเก้าเงินเก้าทองบอกว่าเม็ดเดียวเล่าศูนย์เจ็ดแปดนะคะเอามากับพิจารณาตามเพิ่นได้สำหรับแนวทางเก้าเงินเก้าทองเนาะพี่น้องเนาะ มักค่อยมักค่อยอั่นแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อบ่มักก็ผ่านได้เนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเก่าเงินเก่าทองคือกันแต่ว่าอ่า เป็นเป็นชุด เป็นชุดเต็มเพิ่นนะคะบอกว่าเด่นศูนย์กับเจ็ดฟันเจ็ดว่าซั่นพี่น้องคะเพิ่นว่าเนาะเพิ่นบอกว่าฟันเจ็ดแปดล่องเจ็ดเก้าว่าซั่นเอาพิจารณาได้มักตัวใดก็ค่อยว่ากันค่อยจวดจาดนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางหนุ่มสุพรรณว่าซั่นพี่น้องคะมาเบิ่งค่ะงวดที่แล้วหนุ่มสุพรรณเข้าเนาะค่ะมาตามต่อจากงวดนี้ว่าหนุ่มสุพรรณสิเข้าบ่เนาะมันเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าตำลาวมื้อนี้เด่นสองกับสามว่าซั่นพี่น้องคะอ่าสองสี่ สองห้า สองหก สามสี่ สามห้า สามหก สี่สองหกว่าซั่นสำหรับตำลาวหนุ่มสุพรรณมื้อนี้มักคอยจวดบ่มักกะผ่านเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางอ่า เพิ่นบอกว่าแนวทางสูตรนี้ว่าซั่นตำลาวมื้อนี้เด่นศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้าและหนึ่ง หกเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดการ์ตูนหรือว่าแอดวราพรล่ะพี่น้องสองตัวอยู่ที่ว่าซั่นสี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าเก้า ห้าศูนย์และห้าหนึ่งเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดจ็อกเกอร์หรือว่าแอดแจ็คเลือกเกลือนะคะพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าตำลาวมื้อนี้ว่าซั่นศูนย์สามหนึ่งหนึ่งว่าซั่นพี่น้องคะศูนย์สามหนึ่งหนึ่งมักกะจวดเด้อข้างเทิงหนึ่งหนึ่งข้างบนศูนย์สามว่าซั่นพิจารณาได้เนาะพี่น้องเนาะเอาต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของยายไพเด้อมื้อนี้เด่นสามคือเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้ยายไพเด่นสามคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะสามอะไรดีว่าซั่นเด่นสามกับห้าอ่าเอ่อสองตัวอยู่ที่สองเก้าห้าเนาะค่ะสองตัวยายไพอยู่ที่สองเก้าห้าเด้อพี่น้องเด้อมักก็ค่อยว่านำพี่น้องยายไพเนาะสามตัวสามห้าสามเก้าสามแปดชุดวินอยู่ที่สามห้าแปดเก้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับตำลาวยายไพมื้อนี้เนาะเอามักตัวใดก็พิจารณากันตามตัวนั้นล่ะเนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเน้นๆตัวเดียวแขนๆนี่ละหนึ่งหนึ่งว่าซั่นสำหรับแนวทางของแอดแจ็คเลือกเกลือนะคะพี่น้องค่ะกับพิจารณาได้เนาะมักก็ค่อยว่ากันคันบ่มักก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะคะอาจารย์กรกาฬสินธุ์บอกว่าตำลาวมื้อนี้เด้ว่าซั่นเด่นอยู่ที่สองว่าซั่นพี่น้องค่ะเพิ่นบอกว่าผู้ใดมักหูดให้หูดสองเด้อว่าซั่นเพิ่นว่าแล้วก็สองตัวอยู่ที่สองศูนย์ สองหนึ่ง สองห้า สองหก สองแปดนะคะสำหรับแนวทางอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะมักกะจวดจาดฟาดบึ้มตามเพิ่นได้เลยพี่น้องค่ะเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ท่านนี้นะคะคนอาจจะมักแนวทางเพิ่นหลายเนาะพี่น้องเนาะมักก็ค่อยจวดเด้อค่ะเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเขาสามสี่เนาะจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่าหกศูนย์ หกสอง เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง หกเจ็ดและหกอ่าศูนย์สองนะคะพี่น้องเอาพิจารณาได้ค่ะพี่น้องค่ะมักก็ค่อยจวดคันบ่มักก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางอีกสูตรหนึ่งนะคะมีแปดเก้า แปดศูนย์ หกเก้า หกศูนย์ แปดหกและเก้าศูนย์นะคะพิจารณาได้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดอันตะวันทอเอ้ยนักรบอิสระนะคะพี่น้องคะเป็นแนวทางของนักรบอิสระเนาะเพิ่นบอกว่าเด่นเก้าว่าซั่นเก้าห้า เก้าหกและเก้าเจ็ดว่าซั่นพี่น้องคะเก้าเจ็ด สามห้า เก้าเจ็ด เจ็ดหกเนาะค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดบีวันนาเนาะเด่นศูนย์ได้มือนี่เพิ่นบอกว่าอ่าเด่นศูนย์ ศูนย์สี่ แปดศูนย์ห้า สองแปด และศูนย์สี่ ศูนย์สี่ คือมีสองรอบละพี่น้อง ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดอันมาเบิ่งค่ะพี่น้อง เพิ่นว่าผู้ใดก็ว่าตาตัวตาตัวว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ เอามาเบิ่งค่ะ เพิ่นติตัวคือเพิ่นบ่ตัวก็มาเบิ่งนะคะพี่น้องค่ะ เพิ่นบอกว่าสามตัวหกแปดหนึ่ง หกเก้าหนึ่ง เจ็ดแปดหนึ่ง เจ็ดเก้าหนึ่ง สองตัวสี่แปด สี่เก้า ห้าแปด ห้าเก้าเนาะค่ะ แปดห้า แปดเจ็ด ศูนย์ห้า และศูนย์เจ็ด มักผู้ใดอาจารย์ท่านใดคอยแคปหน้าจอเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดฟินิกนะคะ แอดฟินิกบอกว่าตำลาวมื้อนี้เด่นหนึ่งกับเก้าว่าซั่นเพิ่นว่าถ้าเก้ามา ถ้าหนึ่งมาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าหนึ่งมาหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองว่าซั่น ถ้าเก้ามาเก้าศูนย์เก้าหนึ่งและเก้าห้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับแนวทางของแอดฟินิกนะคะพี่น้องค่ะ ไปมาก็คอยจวดจาดฟาดบึมตามเพิ่นเนาะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของแอด สมัยเนาะ ตำลาวมื้อนี้เน้นๆเลยสี่หนึ่งหนึ่งสี่ว่าซั่นพี่น้องเพิ่นว่าเนาะ ตัวกันหนึ่งสองหนึ่งห้าและหนึ่งเจ็ดมักตัวใดกระจวดจาดตามเพิ่นตัวนั้นพี่น้องเนาะ พิจารณาได้เลยนะคะพี่น้องคะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดการ์ตูนหรือว่าแอดวราพรจับคู่ชุดเน้นว่าซั่นพี่น้องคะสามสี่ว่าซั่นงวดนี้เก้าศูนย์หนึ่งนะคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของละออนเหนือนะคะ ละออนเหนืองวดที่แล้ว โอ้ยเป็นของงวดวังหันบ่เนี่ย งวดที่แล้วหกสองล่ะ หกสองสามสี่อ่ะพี่น้องเนาะ เข้าหกสองว่าซั่น งวดนี้เพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะมีเก้าแปด เก้าศูนย์ เก้าหนึ่งว่าซั่นพี่น้องค่ะ สองแปด สองศูนย์ และสองหนึ่ง มักของอาจารย์ท่านใดกะจวดจาดฟาดเบิ่มได้นะคะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดยันนะคะพี่น้องคะ แอดยันบอกว่าตามเล่ามื้อนี้ว่าซั่นเด่นอยู่ที่ว่าซั่นเน้นๆคือหนึ่งหกนะคะ เน้นๆคือหนึ่งหกกับสี่หกว่าซั่นเพิ่นว่า ต่อไปเลยจ้า อันนี้ลุงนินเนาะค่ะเนาะ ลุงนินสายซิ่งบอกว่างวดนี้เด่นอยู่ที่ว่าซั่นเด่นศูนย์กับสองเนาะค่ะ เพิ่นว่าหกสองแปด แปดสี่ศูนย์ แปดหกศูนย์ สองตัวอยู่ที่อ่าสองหก สองเจ็ด สองแปด สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ และหกสองเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดกอยใจนะคะพี่น้องคะ เพิ่นบอกว่าตำลาวมื้อนี้เด้อสิให้เด่นเด่นเจ็ดว่าซั่นเพิ่นว่าไผมักเจ็ดก็จวดจาดโลดไปโลดว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ เอามาเบิ่งค่ะ เพิ่นบอกว่ามีอ่าหกเจ็ด เก้าเจ็ด สามเจ็ด ศูนย์เจ็ด และหนึ่งเจ็ด เน้นๆก็สิเป็นเจ็ดแหละเนาะพี่น้องเนาะ ขันสามกับหายายไพ่ก็สิเป็นสามห้าเจ็ดห้าประมาณนี้แหละขันสามยายไพ่กับเลขเด่นยายไพ่มาเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดกอยใจนะคะ แอดจอยใจดีนะคะ จอยใจดีบอกว่ามื้อนี้ตำลาวเด่นศูนย์กับเจ็ดเน้นศูนย์ หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ สามศูนย์ หนึ่งเจ็ด สองเจ็ด และสามเจ็ดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของตีเลขเนาะตีเลขบอกว่าตำลาวมื้อนี้เด่นเก้ากับสี่ว่าซั่นมีเก้าสี่เก้าหกเก้าเก้า สี่สี่ สี่หกและสี่เก้าเนาะค่ะเนาะมากระจวดจาดตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะพิจารณาได้ค่ะพี่น้องค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของสูตรนี้เลขเพื่อนบ้านว่าซั่นงวดที่แล้วเข้าสามสี่เนาะค่ะงวดนี้มาตามต่อเพิ่นบอกว่าเลขเด่นอยู่ที่แปดแปด แปดเก้าและแปดศูนย์ว่าซั่นพี่น้องเอาพิจารณาได้นะคะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ตำลาวงวดที่แล้วเข้าหกสองเนาะงวดนี้สี่แปด สี่เก้า ห้าแปดและห้าเก้ากันสี่ห้ากับแปดเก้านำเด้อว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะเอามักตัวใดก็จวดจ้าดได้ค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดไต้ฟ้าเนาะเพิ่นบอกว่ามื้อนี้ตำลาวข่อยเด่นแปดเด้ว่าซั่นแอดไต้ฟ้าแล้วว่าจับไปแปดสอง แปดห้า แปดเจ็ดและแปดเก้าเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้แอดทะเลใจเนาะแอดทะเลใจบอกว่าตำลาวมื้อนี้เพิ่นบอกว่าหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง หก ห้า หก สอง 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 สาม สอง สี่และสอง ห้านะคะสามตัวแคปหน้าจอเลยสำหรับแนวทางของแอดทะเลใจไผมักแนวทางแอดทะเลใจนะคะแคปหน้าจอได้เลยเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอยากเห็นคนถือเลขเด้ว่าซั่นมื้อนี้หูดไปเลยว่าซั่นเก้ากับห้านะคะเน้นเก้าห้ากับเจ็ดสามพะนะต่อไปเลยจ้าแอดหนูน้ำเนาะค่ะเนาะแอดหนูน้ำบอกว่าตามลาวมื้อนี้ว่าซั่นบ่เงินงวดที่แล้วเข้าหกเข้าหกมาหกสองเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เพิ่นบอกว่าตามลาวมื้อนี้เด่นเก้าศูนย์สามว่าซั่นพี่น้องอ้าวพิจารณาได้เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เป็นบ่สบายเนาะพี่น้องเนาะเอามาตามต่อจ้าอีกสูตรหนึ่งสูตรใหม่ว่าซั่นเพิ่นว่าสูตรใหม่ตำลาวเลขเด่นอยู่ที่ว่าซั่นเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสามเนาะค่ะมักเจ็ดหยังก็จวดจาดได้นะคะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดอ่าเพิ่นชื่อว่าอีหยังก็มังกรเมลัยนะคะพี่น้องค่ะโอ้ยโทษอภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้ออ่าอันหลายๆสำนักหลายยายไผก็จื้อชื่อเพิ่นบ่ค่อยได้แน่เนาะเพิ่นบอกว่าห้าสองหกหนึ่ง ห้าสี่หกหนึ่ง หกหนึ่งหก ห้าหนึ่ง ห้าสองและห้าสี่นะคะต่อไปเลยจ้ะอาจารย์เสือคิมชากังล่าวว่าซั่นพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าเลขเด่นอยู่ที่แปดสอง แปดสาม เก้าสองและเก้าสามเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดบักเต็งโม่เนาะค่ะมาเบิ่งขนมลาวงวดที่แล้วเข้าสามสี่เนาะค่ะเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่าหกเจ็ดเก้าและก็เก้าศูนย์หนึ่งเนาะเอาไปประกบลองเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะสำหรับแนวทางของอ่าแอดจ็อกเกอร์หรือว่าแอดบักแตงโมนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเฮียนั่นบอกว่าตำลาวมื้อนี้ศูนย์หกหกเจ็ดว่าซั่นเน้นหกเจ็ดกับหกศูนย์ว่าซั่นเอาศูนย์สิบ่อ่าหกสิบ่ยั่งอยู่ติพี่น้องงวดที่แล้วหกมาตั้งสองตัวเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้สิบ่จงไว้จักตัวในบ่เนาะค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดบังยมแดงบอกว่าตำลาวมื้อนี้เด่นสี่กับหกเนาะค่ะห้าสี่ หกสี่ ห้าเจ็ด บาสั่นสามชุดเนาะค่ะ อันนี้สูตรนี้ตำลาวประหยัดงบหาเก้าเก้าหาว่าสั่นต่อไปเลยค่ะ อันนี้บ่าวไทยย่อเนาะเด่นเก้าเน้นเด่นเก้ารองเจ็ดเน้นๆก็คือเก้าเจ็ดแขนแขนนี่แหละมักกระจวดโลดว่าสั้นเด่นเพิ่นเข้าอยู่ได้พี่น้อง เอาอีกสูตรหนึ่งเด่นแปดว่าสั้นงวดที่แล้วเด่นเก้าหลุดงวดนี้เด่นแปดเด้อว่าสั้นเนาะค่ะขอค้นค้นสูตรค่ะพี่น้องค่ะขอค้นค้นสูตรเนาะค่ะแคปหน้าจอเพิ่นมีชุดเด่นอยู่สองชุดชุดกันอยู่ชุดหนึ่งนะคะสำหรับแนวทางข้อค้นค้นสูตรเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเอาเบิดแล้วได้บันพี่น้องเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆ ปังๆ สุขุสุขคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์นะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สวัสดีจ้า